สำหรับวันนี้ครับมีโน้ตบุ๊ก MSI มาอีกหนึ่งตัวน้องเขาแจ้งมาว่าเครื่องมันเล่น ๆ ไปสักพักเนี่ย ภาพมาจะสั่นๆ MSI รุ่น GF 63เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสั่นเป็นยังไง ตอนนี้เครื่องเปิดอยู่ นี่ครับ อาการจะสั่นประมาณนี้ เนี่ยฮะสั่นแบบ จนทำงานไม่ได้ครับ อันนี้เป็นที่จอครับ จอมันเสีย อันนี้ต้องเปลี่ยนจอครับผม เดี๋ยวเรารออะไรมาเปลี่ยนแต่จอรุ่นนี้จะเป็นจอ Full HD 144 Hz ครับ จอรุ่นนี้ก็จะแพงนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เปลี่ยนเสร็จว่ามันจะเป็นยังไง หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนจอใบใหม่ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เราก็ test ไว้แล้วฮะประมาณ 2-3 ชั่วโมง อาการก็ไม่มีครับ อันนี้จะเป็นจอเก่าของลูกค้าครับ จอที่มันเสีย สเปคจอของลูกค้ามันเป็น Full HD 144 Hz 40 pin ครับ จอใบนี้รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ใน gaming เนี่ยเดี๋ยวให้ดูสเปคจอครับ เนี่ยเป็น Full HD 1900 x 1080 สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจซ่อมคอมพิวเตอร์ PC Notebook MacBook iMac Mac Mini ไม่ว่าเครื่องจะเปิดไม่ติด เครื่องโดนน้ำฮาร์ดดิสก์เสีย บอดี้แตก แบตบวม ร้าน Mac789 ทักแชท add ไลน์มาได้ครับผม